สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ดูสีเสื้อไหมคะค่ะ วันศุกร์ค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ วันนี้จะกินแกงหน่อไม้กันค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ หอมผักขะแยงมาเด้
ผักทองอ่อนใส่ผักทองอ่อนดิ
อ ใส่ผักทองใส่ลูกโดด กะสิแซ่บ แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อพะยะ อย่าลืมถือกระติบข้าวมานำเด้อพี่น้อง ย่านว่าข้าวบ่พอกินแกงหน่อไม้เต็มหม้อเลยนี่นี่นี่ หน่อไม้อยู่ไหนล่ะคะ
ข้าวเหนียวข้าวสวยเนาะข้าวสวยร้อนๆ
หน่อไม้โลและเครื่องเคียงก็โล หม้อนี้ก็สองโลจ้า
อืมนี่เลยขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้คือผักขะแย
ผักขะแยง
งผักขะแยงผักขะแยงงามๆ
โอ้ใส่เข้าไปนี่ก็หอมไปทั่วแล้วเด้อ
อยู่ไว้บ่ให้เว้าความแซ่บ
อืม
ความแซ่บบ่อยากให้นึกเว้าเลยแซ่บขนาดมาเด้อมากินนำกัน
ก็หอมมาจับไปจับมาก็หอม หอมคัก
หอมหอมแซ่บๆเลยนี่
นี่ยังสิไปหอมเท่าขะแยงเนาะ
จ้า แต่เมียกันยังบ่เท่าเลยบ่
อืมแก้มเมียก็ยังบ่หอมเท่าผักขะแยงเลยเด้อนี่
ปานนั้นเลยเหรอ
แม่นเลย
อย่าเลย อย่าหวานเพราะว่าแกงหน่อไม้ไม่ได้การทำหวาน
<laughs> แกงหน่อไม้มันก็แซ่บอยู่แล้ว
ต้องให้นัวให้นัว
ต้องใส่ข้าวเบื่อข้นๆเนาะ
ข้นๆหน่อยเด้อแกงแบบลาวๆต้องให้ข้นๆหน่อยจักบาท
หอมผักขะแยง
คิดฮอดฝีมือคุณแม่เนาะ
แม่น ต้มต้มหน่อไม้ไว้ยามเช้าแล้วก็ ขึ้นมาจากไถนาแล้วก็แกงใส่หน่อไม้เก็บผักขะแยงน้อยขึ้นมาพร้อมโอ้แกงใส่กะปูน้อยแซ่บเด้
โอ้ยสิพาเมือเฮ็ดนากันเลยพี่น้อง
อืม ไปบ่ พามาเฮ็ดนาเนาะพาทุกคนมาเฮ็ดนา
อย่าว่า บอกว่า สองนาที นี่เลย ฮ้อนๆสดๆเลยพี่ทุกๆคน มาค่ะมากินแกงหน่อไม้ด้วยกันทุกคนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่นะว่าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง
นี่ก็สุกแล้ว
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีซะก่อนเนาะเจอกันคลิปต่อไป ลองมาดูตอนที่ว่ามันสุกหน้าตานี่ไงเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อร่อยมากๆค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปต่อไป